เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้น
ชัยถึงแพ้เป็นสเกมพวกเราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชก
GaoGame มาจะล้ม สวัสดีครับผมมาพบกับ GaoGame กันอีกเช่นเคยนะครับผมมาเจอกันในเกม ROV กันอีกครั้งครับผมวันนี้นะฮะจะลองหยิบตัวละครที่ถือว่าเป็นลูก GM อย่างแท้จริงครับผมเพราะว่ามี skin นะฮะเยอะกว่าตัวละครไหนๆครับผมโอ้โหลูก GM นะฮะตัวละครที่ผมพูดถึงก็คือ Violet นั่นเองครับผมวันนี้จะหยิบมาในเลนฟาร์มป่าครับผมบอกได้เลยนะฮะว่ารูนพลังแฝงครับผมแล้วก็ไอเทมที่ผมแนบไว้ตรงหน้าจอตรงนี้ครับผมโอ้โหฟาร์มได้โหดมากๆแล้วก็คริแตกแบบรัวๆเลยครับผมไปดูการแข่งขันได้เลยนะฮะผมจะอัพ skill 1นำครับผมแล้วก็ตั้งค่าการโจมตีนะฮะคู่ต่อสู้เป็นพลังป้องกันต่ำสุดครับผมจะได้ยิงพวกนะฮะบางๆตายครับผมแบบนัดเดียวแบบโอ้โหไส้แตกอะไรประมาณนั้นนะฮะเราจะมาฟาร์มก่อนนะฮะที่ buff ฟ้านะครับผมเพราะว่าตัวละครอย่างไวโอเนี่ยมันใช้ buff ฟ้าในการนะฮะ เล่นแล้วก็ฟาร์มครับผมตอนนี้นะฮะยิงไปก่อนครับผมช่วงแรกๆอย่าเพิ่งบวกอะไรนะเพราะว่าตัวมันต้องพึ่งของครับผมไม่งั้นมันจะไม่ค่อยโหดนะตอนนี้ครับผมยิงไปปิ้วปิ้วไปก่อนครับผมเบาๆนะฮะนี่ฮะยิงไปยิงไปแล้วก็นะฮะพันนิดไปครับผมแล้วก็ฟาร์มตัวข้างๆต่อครับผมยิงไปเรื่อยๆครับผมถ้าใกล้ตายเนี่ยเราค่อยกิ้งหนีไปครับผมแล้วก็ยิงอย่างนี้ฮะจะได้ฟาร์มไวๆนะครับผม ไงเวียงระเบิดไปก่อนแล้วก็ยิงหมุนตัวเข้ามาแล้วข้างล่างครับผมโดนเวท buff แดงครับผมโอ้โหคงไม่รอดอ่ะจังหวะนี้ครับผมลงไปช่วยก็คงไม่ทันนะครับผมตอนนี้เพราะว่ามีโมฮอตตัวเดียวฮะแล้วเขามา3ตัวนะครับผมแล้วยังไงผมกิ้งไปยิงครับผมแล้วเอลสุอะไรไปอยู่ตรงนั้นครับผมเอลสุอะไรไอสุโดนยิงแล้วก็ยังไงเจอหุยโมทอส SQ ไปแล้วก็แย่ง buff แดงคืนมาครับผมตอนนี้นะฮะ เจอนะ Krixi ครับผมระเบิดไปครับผมทำให้หนีไปได้แต่นะฮะแก๊กยังไม่กลับนายนี่มันอาถรรพ์แท้ครับผมเจอมาทอดไปดักแล้วผมก็หมุนตัวกิ้งแล้วก็เคลื่องระเบิดไปเรียบร้อยตายเลยครับผมโอ้โห เองนี่มันอาถรรพ์จริงๆครับผมตอนนี้ขอแย่งคลิปก่อนฮะเมื่อที่จะเวล4แล้วก็เวล4จนได้ครับผมตอนนี้ก็ฟาร์มนกไปก่อนครับผมโดนเอลสูนะฮะจึงหนึ่งครับผมลดไปเล็กน้อยครับผมตอนนี้นะฮะไปกลางต่อครับผม แล้วก็กิ้งไปก่อนครับผมตอนนี้นะฮะมาเช็ค buff ฟ้าเขาไปหรือยังไปแล้วนะฮะผมก็ซุ่มในป่าครับผมมีแก๊กมาครับผมดูนะฮะว่าใครจะมีมาเอลสุมาอีกหนึ่งสองล้มหนึ่งล่อให้นะฮะโบทอตีไปก่อนแล้วยังไงยิงเอลสุพลิกไปโดนยิงระเบิดไปครับผมโอ้ยบาสุก้ายิงไปครับผมโอ้โหถือว่าเป็น ulti ที่โหดพอดูเลยนะ ulti ของครับ Violet นะฮะมันมีพลังทำลายล้างเหมือน SQ เลยครับผมสามารถระเบิดนะฮะยิ่งพลังของคู่ต่อสู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งกด ulti ยิงใส่มันจะยิ่งทำลายล้างได้มากขึ้น ตามขีดพลังที่เหลือน้อยนะฮะนี่ฮะแล้วเราก็ได้ buff ฟ้าเขาคืนมาครับผมแล้วยังไงยังไงยังไม่กลับยิงไปยิงไปตายไหมตายไหมเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งแล้วยังไงครับผม Krixi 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 ยังไงแล้วก็แทงตบยิงซ้ำไปอีกหนึ่งนัดเรียบร้อยโอ้โหแป๊บเดียวนะโอ้โหเก็บ4 kill อย่างง่ายดายครับผมกับ Violet สายนี้ครับผมมาดูกันต่อตอนนี้ไปเช็ค buff แดงเขาไปแล้วนะฮะผมวกกลับมาข้างล่างฮะฟาร์มต่อครับผม ยามศึกเราลบยามสงบเราฟาร์มครับผมตอนนี้ฟาร์ม2ตัวไปเลยพร้อมกันนะฮะกิ้งแล้วก็ยิงพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันไปเลยพร้อมกันไปเลยพร้อมกันไปเลยอุ้ยตัวนั้นนะฮะลากออกมาไกลเกินไม่เป็นไรฮะเราทิ้งไปก่อนเลยแล้วกันครับผมแล้วก็มาฟาร์มครับผม เพื่อความว่องไวนะฮะมาฟาร์มตัวนี้เลยแล้วกันครับผม แม่ <laughs> ดูกันต่อครับผมนี่ฮะนี่ฮะจะเวล6แล้วครับผมนี่ฮะยิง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 ไปกิ้งยิงกิ้งยิงคว้างระเบิดกิ้งยิงเล่นง่ายๆสไตล์นะฮะ Violet ครับผมตอนนี้ตรงกลางมีประเด็นนะฮะแต่ขอเอา buff แดงก่อนเลยแล้วกันครับผมยังไงครับผมแล้วก็ยังไงเรียบร้อยครับผมแล้วก็ฟาร์มอีกตัวหนึ่งเลยละกันครับผมนะ นี่นะฮะแล้วมีประเด็นอีกไหมแฟดวิ่งมาแล้วครับผมแฟดจะล้วงเปล่าแฟดจะล้วงเปล่าแล้วก็เอานกไปครับผมแล้วก็ยังไงซุ่มในนะฮะพุ่มหญ้าก่อนครับผมยังไงเขาจะเอาไหมยังไงยังไงแฟดวิ่งมาแล้วก็ยังไงเปิด ulti ผมเดินหนีก่อนแล้วก็กิ้งหลบแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งดอกครับผมอุ้ย นะ แรงพอดูเลยฮะอุ้ยแล้วก็เจอเอลสูฮะเอลสูยังไงคว้างระเบิดไปแล้วก็ยิง เรียบร้อยครับผม อุ้ยเกือบโดนนะฮะแฟดนะฮะต่อยหมัดรัวๆหนีไปก่อนแต่เอลสูก็โดน SQ ของมอทอสซ้ำไปอีกรอบครับผมไม่กล้าเสี่ยงนะฮะกลับก่อนแล้วกันครับผม เล่นไวโอฮะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งเสี่ยงไปครับผมอันไหนเข้าได้เข้าอันไหนเข้าไม่ได้ก็ถอยครับผมนี่ฮะพลังเหลือน้อยไม่กล้าครับผมไม่กล้าบวกนะฮะถอยก่อนครับผมไปเริ่มต้นใหม่ฮะไปฟาร์มก่อนยาวๆครับผม ตอนนี้นะฮะอยากได้ดาบคริมาฮะถ้าได้ดาบคริสักชิ้นเนี่ยโอ้โหรับรองนะฮะคริแตะรัวๆนะฮะยังไงฮะมีคริขาวด้วยฮะสังเกตดูครับผม ยังไงฮะฟาร์มไปก่อนครับผมจังหวะนี้ครับผมนี่ฮะยิงไปยิงไปยิงไปนี่ฮะเริ่มรุนแรงแล้วครับผมเริ่มคลิแตกรัวๆแล้วฮะนี่ฮะโอ้โห600 600 600ยิงธรรมดานะฮะนี่ฮะโอ้โห อุ้ยคลิขาว 1,500ก็มาครับผมยิงไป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 เริ่มแรงแล้วฮะ700 700นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปข้างบนฮะมีฉี่อยู่ข้างบนครับผมแล้วเลนบนนี่ว่างอยู่ครับผม ฉี่มาแล้วยิงไปแล้วก็ระเบิดไปหนึ่งดอกแล้วก็โดนกระแทกไปครับผมแต่ก็หนีไปได้นะฮะแล้วยังไงโอ้โหมือของเราเปิดอันติเลยหรือ <laughs> ตอนนี้ป้อมเหลือนิดครับพยายามครับผมที่จะกิ้งแล้วก็ยิงป้อมให้แตกครับผมนี่ฮะเหลือนิดเดียวเหลือ200อีกสักรอบก็คงแตกครับผม เรียบร้อยครับผมแล้วก็แตกจนได้ครับผมตอนนี้ไปเช็คแดงเขาก่อนครับผมว่ามีเอาไปแล้วฮะนึกว่ายังไม่มีครับผมแล้วตรงกลางมีประเด็นโอ้โหข้างตรงข้างล่างก็มีประเด็นฮะตอนนี้ขอเคลียร์คลิปกลางก่อนครับผมแล้วยังไงครับผมตอนนี้ยังไงแฟดหนีไปแล้วแฟดหนีไปแล้วแล้วก็ยังไงตายไปครับผมอุ้ยเอาไทยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับผมโอ้โหยิงปืนใหญ่บาซูก้าก็ไม่โดนนะโอ้โหแก๊กของเราหนีไปได้ครับผมขอตอดป้อมสักนิดนะฮะยังไงหูยเกือบโดนดึงไปจนได้ครับผมแล้วก็ยิงไปยิงไปตายไม่หูยแลกชีวิตเลยครับผมโมทอสนะฮะโอ้ไม่ยอมตายเดี่ยวเลยครับผมโอ้โหไม่ไหวฮะหนีก่อนครับผมตอนนี้มาฟาร์มต่อเลยฮะตอนนี้ได้ป้อมบนป้อมล่างแล้วครับผมเล่นได้ง่ายกว่าเดิมเยอะฮะเอาแดงต่อเลยละกันนะครับผม แม่ยังไงครับผม ยิงแดงยิงแดงไปยิงแดงแล้วก็เอาตัวเล็กอีกตัวหนึ่งไปครับผมตอนนี้นะพยายามจะเอากลางกันให้ได้ฮะได้ดาบคริมาแล้วครับผมนี่แหละฮะความแรงจะบังเกิดขึ้นตอนนี้แล้วครับผมโอ้โหแล้วบนตอนนี้ฮะฉีอยู่ตัวเดียวครับผมมอทอสจะไปทันไหมผมเอาบัฟฟ้าก่อนละกันนะฮะตอนนี้ขี้แตกเป็นพันแล้วครับผมนี่ฮะได้ดาบคริมาแล้วนะฮะจะแตกทันไหมกิ้งไปตรงกลางกิ้งไปตรงกลางมีใครเหลือรอดอีกไหมยังไงครับผมแก๊ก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  ยิงต่อไปละกัน <laughs> ยิงต่อไปละกันเอลสุมาทำอะไรตรงนี้ แล้วตรงนี้อุ้ยโดนยิง <laughs> แรงเหมือนกันนะเอลสุถ้าไม่ไหวหนีก่อนกิ้งหนีก่อนครับผมโอ้โหแล้วแฟดมาลอยข้างล่างครับผมตอนนี้น้องหมึกไปเติมอยู่ฮะโอ้โหแตกหรือเปล่ายังไม่แตกนะครับผมตอนนี้ฟาร์มเอาเลือดก่อนแล้วกันฮะเวลจะ11แล้วนะครับผมตอนนี้นะฮะยังไงแก๊กยังไม่กลับใช่ไหมแก๊กยังไม่กลับแล้วผมไปดูฮะแดงข้างบนฮะนี่ฮะปลาหลอยแดงเลยละกันครับผมตอนนี้ฮะเอาแดงเขาไว้ก่อนนะครับผมแล้วตรงข้างล่างมีประเด็นฮะ2ตัวพยายามหลอยครับผมแล้วยังไงโดนไล่อยู่3ตัวเติมมาแล้วครับผมไปดักนะฮะแฟดเลยฮะตอนนี้มองแมปอ่านเกมให้ออกนะฮะมาตรงนี้นะแล้วก็กิ้งไปจ้าเอเรียบร้อยครับผมโอ้โห รู้ไว้แล้วนะฮะว่าจะต้องมาแถวนี้ครับผมนี่ฮะสายตาเหี่ยวคมครับผมฮะมองเห็นเลยว่าเขาจะหนีมานะฮะแล้วก็เก็บไปได้ฮะเป็นคิวที่5แล้วครับผมตอนนี้ฮะขอฟาร์มก่อนแล้วกันตัดฟ้าเขาเลยแล้วฮะนี่ฮะ อะไรที่ตัดได้เขาจะได้เกิดช้านะครับผมแล้วก็ยิงไปแล้วก็มาตรงฮะข้างล่างต่อเลยครับผมนี่ฮะคลิปเข้ามาพอดีนะฮะ ยิงทิ้งยิงขว้างไปก่อนนะฮะยิงก่อนสักจึกสองจึกนะครับผม แล้วยังไงจะมีใครมาไหมครับผมไม่กล้าเสี่ยงนะฮะเขามี2ตัวไม่ไหวฮะหนีก่อนละกันครับผมอุ้ย เรายิ่งอยู่ตัวเดียวนะฮะบอบบางสักขนาดนี้นะฮะน้องจินของเรานะฮะตอนนี้ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนนี่ฮะขีเริ่มมาแล้วแล้วยังไงแล้วยังไงยิงไปยิงไปเปิด ulti เหรอเปิด ulti เหรอยังไงครับผมแล้วยังไงยิงไปหนึ่งรอบครับผมแล้วยังไงยังไงยังเข้ามายังเข้ามายิงยิงยิงแล้วก็บาสุก้าไปเรียบร้อยโอ้โห โคตรแรงครับผมหูย passive ของมันฮะยิ่งตัวละครนะฝั่งตรงข้ามยิ่งเหลือน้อยเท่าไหร่แล้วยิงบาซูก้าไปโดนเนี่ยโอ้โหยิ่งลดเยอะครับผมนี่ฮะไปต่อนะฮะคิวที่6แล้วครับผมขอนะฮะมีใครหลงมาไหมมีใครหลงมาไหมนะฮะขอยังไงดวลกับฉีหน่อยฉียังไงครับผมฉีกลับไหมฉีไม่กลับยังไง กลับยังไงฉีไป flicker มาเฉยผมกิ้งหลบแล้วก็ยิงปืนใหญ่ไปอีกรอบหนึ่งโอ้โห
เอา ไอ้เมื่อกี้แบงค์ flicker เข้าไปเหรอ flicker โยก เอา
flicker โยกนะครับผมแล้วก็เก็บครับผม buff แดงไปฮะแล้วตอนนี้ฮะถอยดีกว่านะครับผมหูยกลัวแก๊กจะดึงครับผมแล้วยังไงครับผมมาตรงนี้แล้วยังไงยิงอุ้ยนะ ulti หนีไปก่อนครับผมเอลสูนะฮะตอนนี้ยิงทีคิ 1,600 แล้วนะครับผม ยิงนี่ฮะแตก 2,000 แล้วฮะโอ้โหไปคี 1,600 เดี๋ยวนี้เป็น 2,000 แล้วฮะนี่ฮะนี่ฮะโอ้โห รัวๆเลยครับผม แม่ยังไงฮะยิงนกต่อเลยครับผมแล้วก็ไม่เคลียร์ล่างครับผมตอนนี้เราได้เปรียบเยอะนะฮะได้ฮะโอมิอาร์มแล้วนะฮะนี่ฮะดูดเลือดแรงขึ้นอีกครับผมแล้วชิ้นสุดท้ายนะฮะออกเกาะเกิดไปเลยละกันครับผมเผื่อมีไฟไหนที่เราแบบต้องสละชีพนะฮะแล้วยังไงมีประเด็นอีกแล้วผมขออ้อมเลยละกันนะฮะดักไว้ครับผมยังไงยิงใส่แก๊กแล้วดึงผมได้ยังไงผมกิ้งหนีก่อนแล้วก็ยังไงแล้วก็ยิงไปยิงไปแล้วก็ ไม่โดนนะฮะตัวบางๆเลยฮะเจอแก๊ก ป้องกันไว้ได้นะครับผม ยังไงกิ้งมาโดนลูกปืนสิครับผมแต่ยังอันติหนีไม่ได้แล้วก็ เรียบร้อยนะ <laughs> โอ้โหเจอนะฮะบาสุก้าพิฆาตมารไปอีกรอบครับผมโอ้โหอย่างแรงครับผมโอ้โหตอนนี้นะฮะได้เปรียบสุดๆเลยฮะขอป้อมอีกสักป้อมแล้วกันครับผมตอนนี้ creep ล่างเข้ามาแล้วฮะไม่ได้เคลียร์เลยฮะดัน creep ไม่ขึ้นเลยครับผมต้องไม่เคลียร์ก่อนครับผมนี่ฮะไปเคลียร์ก่อนครับผม แหม ยังไงต่อครับผมเอามังกรเลยแล้วกันผมคนเดียวก็เอาได้ตอนนี้คีแรงมากๆครับผม 1,900 2,000 แล้วนะฮะยิงยิงยิงไปยิงไปคงไม่มีใครมานะฮะยิงไปยิงไปยิงไปนี่ฮะโอ้โห 3,000 ก็มาครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผม แล้วก็มาฟาร์มต่อเลยครับผมนี่ฮะเอาแดงต่อฮะโอ้ย 3,000 3,000 โอ้โหอย่างแรงนะฮะโอ้โห นะฮะจากนั้นก็มาเคลียร์ข้างล่างต่อได้เลยครับผมนี่ฮะนี่ฮะไปฮะไปฮะเอาพยายามฮะไปหลอยตรงข้างล่างต่อครับผมโอ้ยอย่าเจอนะฮะยังไงยังไงยังไงจังหวะนี้หิวไปหน่อยครับจะเอาแฟดครับผมแล้วก็โดนดึงแล้วก็โดนดูดเรียบร้อย <laughs> ตายเลยครับผม โอเคครับผมมาที่ก่อเกิดครับผมเกิดแล้วนะฮะไปดูเกมกันต่อเมื่อกี้ครับผมหิวไปหน่อยครับผมโอ้คิดว่าแก๊กไม่มาเติมครับผมเจอดึงแล้วก็ดูดไปเลยครับผมโอ้โหแตกไปเลยฮะตัวหนึ่งครับแต่ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้มาเคลียร์นะฮะคีบด้านบนแล้วก็ได้เกาะเกิดเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับผมนี่ฮะเอาบัฟฟ้าไปด้วยครับผมแล้วก็ตอนนี้ตรงกลางครับผมคีบครับผมกำลังดันอยู่ฮะแต่มีคีบฝั่งตรงข้ามนะฮะมากันไว้ฮะยิงไปก่อนนะฮะยิงไปก่อนเลยครับผมแล้วยังไงจะดึงอีกแล้วขอยิงเอลสุอุ้ยเกือบตายโอ้แล้วฉีมันยังไงฉีมันยังไงฉีมันยังไงจะรอดไหมฉียังไงก็แล้วกิ้งยิงฉีไปแล้วก็ยังไงครับผมแฟดแฟดเอาไหมแฟดเอาไหมหูยหนีไปได้ครับผมโอ้ย แล้วยังไงครับผมจังหวะนี้ยิงไปเรื่อยๆครับผม โคตรแรงเลยนะฮะตอนนี้เอาฟ้าเขาฮะตัดได้ตัดเลยฮะแล้วก็คีบมาตรงข้างล่างพอดีครับผมมา คงจะได้นะฮะ ป้อมอันนี้แล้วครับผมเรียบร้อยโอ้ยเอลสุเองจะยิงอะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหแล้วยังไงตายไหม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 โอ้โห เกือบครับผมแต่ฮายาเตะฮะสอยไม่ได้ครับผม Krixi Krixi อุ้ยเจอ ulti Krixi ฮะ ดีที่ออกก่อเกิดไว้ครับผมแล้วก็หนีไปก่อนละกันครับผมไปเติมพลังก่อนฮะ แล้วเอาอันนี้ของเอลสุออกก่อนครับผมยิงไปยิงไปเอาแดงเขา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 ครับผมแล้วยังไงครับผมจะได้นะฮะป้อมกลางไหมยังไงยิงมายิงมาถอยก่อนถอยก่อนยังไงครับผมโอ้โหแล้วก็กิ้งไปครับผมจะได้ไหมเรียบร้อยครับผม โดนนะฮะยิงปืนเล็กไปครับผมฉี่ของเราตายไปครับผมแล้วยังไงครับผมจังหวะนี้ฮะคงได้ป้อมนี้แล้วหรือเปล่าครับผมหูยไม่กล้าเสี่ยงนะฮะ <laughs> ผมไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่านะฮะพลังชีวิตเหลือน้อยแล้วครับผมตอนนี้ฮะขายเกาะเกิดครับผมแล้วก็ออกชิ้นนี้เลยแล้วกันครับผมนี่ฮะทิกอยู่ตรงนี้ครับผม ออกฮะเจาะเกาะมูรามาสะออกไปก่อนเลยครับผมเพื่อเพิ่มความแรงนะฮะในการโจมตีคู่ต่อสู้ไปครับผม ตอนนี้นะฮะยังไม่ใช่ ทิกอะไรฮะตอนนี้ทิกอยู่ตรงนี้เลยครับผมขายรองเท้าเราออกสลิสติงเลยครับผมทำไมถึงขายรองเท้ากันสถานะนะครับผมเพราะว่าตัวนะฮะสลิสติงฮะมันมีการสถานะอยู่แล้วครับผมนี่ฮะเพิ่มคีแล้วก็เพิ่มพลังในการโจมตีเร็วก็ผมถึงจะเดินช้าแต่ว่าเรายิงเร็วนะฮะทดแทนกันไปฮะแล้วก็คีรัวๆเลยครับผมมีคีสังเกตนะฮะยิงยังก็ติดคีครับผมนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะยิงเร็วยิงรัวแล้วก็ติดคีรัวๆครับผมโอ้โห ดูกันต่อนะครับผม นี่ฮะที่ผมบอกครับผม เดินช้าแต่ไม่เป็นไรฮะเราเอาโจมตีแรงเอาโจมตีเร็วไว้ก่อนครับผมนี่ฮะ เพราะว่าตัวละครอย่างไวโอไม่ต้องวิ่งเร็วอะไรมากมายฮะเพราะว่ามันกิ้งยิงกิ้งอยู่แล้วดูจังหวะนี้ครับผมยังไงยิงแล้วก็ถอยไปแล้วผมหลบในพุ่มหญ้าแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมแล้วก็เก็บ1ไปครับผมโอ้โหแล้วจะเก็บ2ได้ไหมเก็บ2ไปอีก1รอบแล้วเก็บ3ได้ไหมโอ้ยเก็บได้แค่2ครับผมโอ้โห เกือบครับผมสุดจริงๆฮะจังหวะเมื่อกี้ครับผมโอ้โหเก็บ Krixi ไปแล้วก็เก็บแฟดไปครับผมดูความเร็วความแรงของการโจมตีครับผมโอ้โหแล้วจังหวะนี้ต้องได้ป้อมนี้แล้วนะฮะอุ้ยโดนโจมตีฮะกิ้งหลบไปก่อนยิงไปครับผมนี่ฮะแล้วก็เอาป้อมกลางกันอีกรอบไปครับผม แม่ พลังเหลือน้อยแล้วฮะตอนแรกว่าจะกลับไม่กลับแล้วฮะเอาให้มันจบไปเลยละกันครับผมยังไงครับผมยิงยิงยิงไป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 แล้วก็จบไม่จบไปครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โห โคตรโหดกระโดดยิงสมเป็นนะฮะลูก GM อย่างแท้จริงกับ Violet ของเรานะฮะเรียบร้อยนะฮะ victory ไปแล้วครับผมมาลุ้นกันได้เลยว่าใครฮะจะได้ MVP ในแมตช์นี้ไปครับผม รอสักครู่นะครับผม MVP ครับผมเป็นของฮะ Violet นะฮะอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยครับผมนี่นะฮะมาดูครับผม สถิติกันสักหน่อยนะฮะค่า 12 ครับผมตาย 1 แล้วก็ assist 7 นะครับผมโอ้โหของก็ออกประมาณนี้นะไอเทมในเกมแล้วก็รายละเอียดครับผมนี่ฮะโอ้อยู่ในวงไฟครับผมโอ้โหเยอะที่สุดเลย63 61.3 ครับผม ท้ายนี้ครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับผมกับการพามาดู step ครับผมของลูก GM อย่าง Violet นะครับผมแนบ rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมไว้ให้แล้วนะครับผมในคลิปฮะพอจะเป็นแนวทางในการฟาร์มป่าได้นะครับผมรับรองนะฮะโหดฟุดๆครับผมแล้วก็คลิกแตกรัวๆอย่างแน่นอนครับผมอย่าลืมชมกันมากดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ